สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาคือเก่า ยายมงมาเฮ็ดแนวกินคือเก่า กินเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้ยายได้น่องงัวมาพี่น้อง ต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้ว สิมาอ่อมกินเที่ยงพี่น้อง
แต่ว่าน้องชายเอามาให้
เออ น่องงัวน้องชายเอามาให้ สิมาอ่อมกินเที่ยง ง่ายๆ พี่น้อง เตรียมเคียงไว้เบิดแล้ว ผักหอมบัว ผักชีลาว ผักอีตู่ กับผักอีเลิศพี่น้อง เคียงแกงก็เตรียมไว้แล้ว ต่อไปเราสิตำเคียงแกงเด้อพี่น้อง ปิดไฟไว้ถ่า พอดีหม้อเดือด เราก็เอาเคียงแกงลงเลย ตำเคียงแกงพี่น้อง ตำเคียงแกงก่อน เอาตะไคร้ลงไปพี่น้อง ตำตะไคร้ก่อน หอมแดงพี่น้อง ใส่หอมแดงเคียงเยอะแยะเลยพี่น้อง
อ่อมตัวเขาอ่อม แกงมันก็บ่อ่อม
อ่อมน่องงัวหั่นละ ใส่พริกลงไป เปิดไฟ ค้างหม้อไว้พี่น้อง ตำเคียงแกงแล้ว แล้วเราก็เคียงลง ใส่กระเทียมลงไปเล็กน้อยพี่น้อง หัวหนึ่ง กีบหนึ่ง กระเทียมลงไปกีบหนึ่ง หม้อเฮากำลังเริ่มสิฟดแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วเครื่องแกงเฮา ตำบ่ละเอียดคักปานใดพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย หม้อเฮากำลังเดือดพี่น้อง กำลังฟดเลย เครื่องแกงลงเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาเครื่องแกงลง อ่อมน่องงัวพี่น้อง น่องงัวบ่หลายปานใดดอก เอาลืมบอกไปแล้ว ลืมนะ ปลาร้าลงไปพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไป ชูรสลงไป น้ำปลา น่องงัวต้มเปื่อยแล้วพี่น้อง เครื่องแกงหอมเฮากะจะค่อยเอาผักลง ลืมเกลือ เกลือลงไปพี่น้องเล็กน้อย นี่มาน้ำล้างครก น้ำล้างครกพี่น้อง เสร็จแล้ว ใส่ลูกโดดลงไปพี่น้อง ลูกโดดลงไป ให้เครื่องแกงหอมเข้ากันกับเนื้อ กับน่องงัวพี่น้อง เฮาค่อยเอาผักลง อ่อมน่องงัวกินเที่ยงพี่น้อง แซ่บๆ ให้กินผู้เฒ่าเก่ามัก เฒ่าเก่ามักอ่อมน่องงัว บ่บอกบ่เด็ดดอกว่า งวดนี้บ่ได้ยินเลขติยาย ได้ยินแต่เขาว่า 72 กับ 61 หอมเข้ากันแล้วพี่น้อง ไข่สาแซ่บๆ พี่น้อง ของหากินยาก เนื้องัวออกเองเด้พี่น้อง เนื้องัวออกเอง งัวพี่น้อง น่องงัว น่องงัวออกเอง แล้วเฮาสิเอาผักลงเด้อพี่น้องบัดนี้ ผักหอมลงไป ผักชีลาว ชีลาวลงไป ผักอีเลิศ อีเลิศ ผักอีตู่ หอมๆ พี่น้อง โอ้ หอมห่วยๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ อ่อมน่องงัวเด้อ
เอาคือว่าจะเปิดไฟ เอาเล่นอันนี้เนาะ
อ้าว ให้ผักเปื่อยจักหน่อยพี่น้อง เฮาก็สิปิดไฟ หอมห่วยๆ ล่ะพี่น้อง
ไปนำ
สุกแล้วบัดนี้ ปิดไฟ ผักเฮาเปื่อยแล้วพี่น้อง หอมแล้ว ปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิตักใส่จาน ตักใส่จานแล้วเด้อพี่น้อง น่องงัว กินฮ้อนๆ น่องงัวกินยามเที่ยงฮ้อนๆ พี่น้อง ไข่สาน่องงัวพี่น้อง แต่ไข่ใหญ่ๆ เลย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ หน้าตาอ่อมน่องงัวเฮาพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่อมน่องงัว มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายมงแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ